วีรกรรมของเจ้าพระยาสุรสีห์ทหารที่พระเจ้าตากสินมหาราชทรงรักจน ฆ่าไม่ลง สำรวจข้อมูลเจ้าพระยาสุรสีห์ทหารที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรักจน ฆ่าไม่ลง กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาทหรือวังหน้า พระยาเสือ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงมีบทบาทสำคัญต่อบ้านเมืองนี้อย่างยิ่ง ไม่ว่าจะอยู่ในแผ่นดินของใครจนเป็นที่ยอมรับว่าทรงเป็น นักรบ คนสำคัญพระองค์หนึ่งในแผ่นดินกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อครั้งยังกินตำแหน่งเจ้าพระยาสุรสีห์ในแผ่นดินกรุงธนบุรีถือเป็นข้าหลวงเดิมที่พระเจ้าตากสินมหาราชทรงโปรดปรานมากที่สุดคนหนึ่ง พระองค์เป็นขุนศึกคู่บัลลังก์รบเคียงคู่กับพระเจ้าตากสินมหาราช มาตั้งแต่ศึกกู้แผ่นดินหลังกรุงศรีอยุธยาแตก โดยมีความก้าวหน้าในราชการเป็นลำดับ คือเมื่อแรกถวายตัวร่วมรบกับพระเจ้าตากสินมหาราช ได้เป็นที่พระมหามนตรีเจ้ากรมตำรวจแล้วเลื่อนเป็นพระยาอนุชิตราชา พระยายมราชและกินตำแหน่งเจ้าพระยาสุรสีห์ สำเร็จราชการเมืองพิษณุโลกเมืองชั้นเอกของหัวเมืองฝ่ายเหนือ เป็นตำแหน่งสุดท้าย ตลอดรัชสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช ได้เป็นแม่ทัพสู้ศึกสำคัญมิได้ขาด และเป็นบุคคลหนึ่งที่พระเจ้าตากสินมหาราชทรงรักจน ฆ่าไม่ลง ดังที่ปรากฏความโดยพิสดารในหนังสืออภินิหารบรรพบุรุษ โดยสังเขปดังนี้ คืนหนึ่งพระเจ้าตากทรงนั่งพระกรรมฐานที่พระตำหนักแพ โดยมีสมเด็จพระวันรัตนะ ทองอยู่ นั่งกำกับเป็นประธาน เวลานั้นเจ้าพระยาสุรสีห์ข้ามฟากมาจากบ้านประสงค์จะเข้าเฝ้า เจ้าพนักงานที่ล้อมวงรักษาการอยู่ เห็นเข้าจึงร้องห้ามมิให้เฝ้าเพราะทรงนั่งพระกรรมฐานอยู่ ฝ่ายพระยาพิทักษ์สภูบาลจางวางรักษาพระองค์ก็ได้โบกมือให้ออกไปเสียแต่เจ้าพระยาสุรสีห์เข้าใจผิดคิดว่ากวักมือเรียกจึงค่อยย่องเข้าไป สมเด็จพระวันรัตนะ ทองอยู่ แลเห็นเข้าก็ถวายพระพรว่าเจ้าพระยาสุรสีห์ย่องเข้ามาจะทำร้ายพระองค์เป็นแน่ พระเจ้าตากลุกกระโดดเข้าจับตัวเจ้าพระยาสุรสีห์ไว้ได้โดยฉับไว แต่เมื่อค้นตัวดูไม่พบอาวุธซ่อนอยู่ จึงมีพระราชดำรัสถามว่า เหตุใดจึงย่องเข้ามาในที่ห้าม จะเป็นกระกบฏ เจ้าพระยาสุรสีห์จึงกราบทูลว่าพระยาพิทักษ์สภูบาลกวักมือให้เข้ามา ฝ่ายพระยาพิทักษ์สภูบาลก็แก้ว่าไม่ได้กวักมือเรียกแต่โบกมือให้ออกไปพระเจ้าตากจึงมีพระราชดำรัสว่า ตัวเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ย่อมรู้กฎหมายข้อห้ามดี เมื่อทำผิดเช่นนี้จะว่าอย่างไร เจ้าพระยาสุรสีห์จึงกราบทูลว่า โทษนี้ต้องริบราชบาตรเฆี่ยน 90 ทีแล้วประหารชีวิตเสียไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป พระเจ้าตากได้ทรงฟังก็สังเวชพระทัย กลั้นน้ำพระเนตรไว้ไม่ได้ ทรงกรรแสงแล้วตรัสว่าปรับโทษหนักเกินไป ข้าได้สัญญาไว้กับเจ้าเมื่อเจ้ารับแม่ของข้ามาให้แก่ข้านั้น ข้าว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ให้ปรับโทษให้เบาลง เจ้าพระยาสุรสีห์จึงกราบทูลว่า เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมไม่ประหารชีวิตก็ต้องลงพระราชอาญาเฆี่ยน 60 ทีแล้วจำคุกไว้จนตาย พระเจ้าตากจึงมีพระราชดำรัสอีกว่า หากจำคุกจนตาย ข้าจะได้ใครใช้เล่า พี่เจ้าคนเดียวไม่พอใช้ ให้ปรับใหม่เบาลงอีก เจ้าพระยาสุรสีห์กราบทูลว่าถ้าเช่นนั้นให้เฆี่ยน 60 ทีแล้วถอดเป็นไพร่ พระเจ้าตากทรงไม่ยอมอีก มีพระราชดำรัสว่า เป็นไพร่เข้าใกล้พระเจ้าแผ่นดินไม่ได้ ข้าจะปรึกษาหารือกับใครเล่า เจ้าพระยาสุรสีห์จึงกราบทูลว่าให้ลงพระราชอาญาเฆี่ยน 60 ทีแล้วอยู่ในตำแหน่งเดิม พระเจ้าตากก็ทรงพอพระทัย พ่อชอบใจแล้ว เรื่องจึงยุติลง จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างพระเจ้าตากกับเจ้าพระยาสุรสีห์นั้นไม่ธรรมดา รวมไปถึงความไว้วางใจในข้อราชการที่ทรงตั้งให้กินเมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นเมืองสำคัญระดับเมืองลูกหลวงคุมยุทธศาสตร์หัวเมืองฝ่ายเหนือมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ก็ถือว่าเป็นความไว้วางใจแบบไม่ธรรมดาเช่นกัน